สวัสดีครับพี่น้อง สู้ปู่สู้คนนะครับ มานี่ วาดหอยไก่นะครับ วาดหอยไก่หรือพี่น้องไก่ยุทธงยุทธาไปจังไหนเนาะชีวิตชาวไร่ชาวนา นะครับอยู่หัวอยู่สวนสวนยงสวนยางนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไก่เต็มทุ่งนา นี่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินเลี้ยงไว้ ขายจำหน่ายนะพี่น้องเนาะเมื่อมีรายได้ เสียน้ำยางกับพ่อได้ซื้อข้าวปลาทู เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้น้ำเนาะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮา ครับชนบทก็เป็นจังซี่ล่ะครับ เป็นเราเป็น อันนี้เฮาก็มาไว้หน้านะครับ หลายบ่ครับพี่น้องหลายบ่จะโตไปตะ พอดีพอดีนะพี่น้องเนาะนี่ แต่บักโจรนี่ก็ขอทานี่นะพี่น้องเนาะ พี่น้องกำลังหลังไว้ มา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  ขอเร็วขอเร็ว มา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  พอพันครับพอพันเดี๋ยวพัน พี่น้องนอนไห้นอนหน้ากะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ไว้ทะเบิง นะครับไว้ทะเบิงไว้ทะชม ไก่สวยๆงามๆมีทั้งไก่ตีมีทั้งไก่ต้ม ไก่ต้มก็หลายไก่ขายก็มี นะครับสนใจก็ ทักมาได้เด้อนะครับนี่จัง อันนี้ก็ตีก็ได้ต้มก็ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ไก่สวยๆงามๆ ก็มีคนมาถามสื่ออยู่นะครับเนาะมีคนมาถามสื่ออยู่ คนมาถามสื่อเขาก็ขายบ่มีคนซื้อเขาก็เลี้ยงไว้นะครับเนาะ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ้ง ลูกหลานมาจากกรุงเทพกรุงไทย นะครับมาแต่เที่ยว จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยคือได้อยู่ได้กินดอก หลังจากหาหน่อไม้แล้วก็หาปลาเนาะ หลังจากปลาแล้วก็มาไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่เต็ม นี่ ตัวนี้เป็นไงพี่น้องนั่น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  นั่นนั่น เนี่ย ตีกันแซ่ซาเลยพี่น้องนี่ นี่สองตัวนี่พอดีพอดีนะพี่น้องนั่น อ๋อตีกันเดี๋ยวบัดนี้ นั่นนั่นนั่น เก่งคักแต่ดอกเพิ่น ไก่ตีหม้อเด้อพี่น้องเด้อไก่ตีหม้อ บรรยากาศไก่นะครับไก่บ้าน ไม้ชมนะครับ แต่ละหัวหน้าเพิ่น อันนี้ พ่อพันธุ์เนาะ นี่ก็พ่อพันธุ์ที่กันอยู่ใกล้ๆนี่ จับได้นี่ จับได้จับได้มานี่มานี่มานี่ มานี่ดูพอดีต้มบ่นี่ <laughs> มามามาผู้ใดสิมาเยี่ยมมายามลุงศักดิ์ก็มาเล่นนำลุงศักดิ์ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้หลายปานนี้เนาะ เยี่ยมมายาม ร่มไก่ร่มไก่ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็พอดีพอดีเลยนี่ นี่แม่พันธุ์ ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดมาแล้วครับ ปานแย่ไก่แล้วก็สิเอาไก่เข้าคอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศไก่บ้านมาให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ไก่บ้านครับ บ่แม่นไก่พันธุ์นะครับ ไก่บ้านสวยๆ งามๆ มาให้รับชม ผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อนะครับเด้อ สั่งได้ สั่งได้ เอา มาแล้วครับ มาแล้ว กินข้าว กินข้าวเร็ว มา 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 มาเร็ว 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 กินข้าว กินข้าว เอา กินข้าวอิ่มๆ สิได้เข้าคอก อ้วนๆ พีๆ มันๆ เด้อ ให้สิเอาหัวอาหารมากินน่ะ ให้สิกินห้ำบ่ เอาไปเนาะ มา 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 กินข้าวอิ่มแล้วก็เข้าคอกเข้าเอ้ยไป เจ้าก็หากินใหม่ นี่พ่อพันธุ์ นี่สองตัวนี่พอดีพอดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าบ่นี่ สองตัวนี่ สองสามตัวนี่เนาะ พอดีเลยครับนี่ เอา ส่งสิอิ่มแน่ละมั้งเนาะ ส่งสิอิ่มแน่ละล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไก่พื้นบ้านบ้านเฮามาให้เบิ่งนะครับ ไก่พื้นบ้านมาให้เบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ลุงศักดิ์ ชาแนล คนนอนไฮ่นอนนาเด้อครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้อยู่ไว้กินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ตัวนี้สวยงามมากครับ